สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนเหมือนกันกับแอดวานนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะมีอัปเดตนะคะความน่าสนใจนะคะของเรื่อง The Rise of Ning นะคะ เรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็นานแล้วนะพักหนึ่งเลยนะคะ เรื่องนี้นำแสดงโดยคุณจางว่านอี้แล้วก็น้องเหรินหมินของพวกเรานั่นเองนะคะ คนไทยรู้จักนักแสดงพระเอกนางเอกทั้งคู่นี้ดีเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้นี่ก็มีความเคลื่อนไหวนะคะ ก็มีการ โพสต์เป็นรูปโปสเตอร์ใหม่ๆขึ้นมานะคะ แล้วก็เรื่องนี้จะมีทั้งหมด สี่สิบ ตอนด้วยกัน แล้วก็ on air ที่ Tencent Video นะคะ ประเทศไทยก็รอชมกันได้ที่ วี ที วี ค่ะสำหรับธีมของเรื่องนะคะ เป็นแนว อะไรดี โรแมนติกอิงประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็มีความดราม่านิดๆนะคะ เรื่องราวของชีวิตของตัวนักแสดงนะคะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นปมครอบครัวนะคะ ของพระเอกแล้วก็นางเอก ซึ่งพวกเขาก็อยู่ในตระกูลเดียวกันนะคะ ตระกูลลั่วค่ะ ก็ท่านลั่วกับแม่นางลั่วนะคะ พระเอกของพวกเรานะคะ จางว่านอี้นั้นก็ชื่อว่าลั่วเฉินหยวนนะคะ ส่วนนางเอกค่ะน้องเหรินหมินนะคะ ชื่อว่าลั่วอี้หนิงนั่นเองก็สำหรับนะคะตลาดการแข่งขันของซีรีส์จีนในปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสี่ นั้นก็เรียกได้ว่าร้อนแรงเช่นเดียวกันมากับปีที่แล้ว แล้วว่าทุกๆปีนั่นแหละเพียงแต่ว่าความพิเศษมันอยู่ที่ว่า นอกจากพล็อตเรื่องดีๆแล้วนะคะ นักแสดงก็ต้องหน้าตาดีๆด้วยเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกพระรองนางรองรวมทั้งดาราสมทบทุกๆท่านนะคะ ถ้าเกิดว่าเรื่องไหนมีดาราที่ขนกันมาแบบหน้าตาโคตรจะดีเนี่ย เรื่องนั้นก็จะได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนพล็อตเรื่องนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ <laughs> พล็อตเรื่องก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ซึ่งหลังจากที่ on air แล้วก็จะมีการพูดถึงหรือเปล่า แล้วก็พูดถึงกันในแง่ไหนบวกลบอะไรแบบนี้ก็ต้องไปดูกันที่หน้างานนะคะสำหรับกระแสของเรื่องนี้นั้นนะคะ ถ้าเปรียบเทียบผลงานของคุณจางว่านอี้นะคะสำหรับเรื่อง The Rise of Ning กับเรื่อง Hidden Charm นะคะ ซึ่งแสดงคู่กับคุณหวังชูหลันเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งก็คือซ่อนรักชายาลับนั้นจะได้รับความพูดถึงมากกว่าเรื่องนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ ไม่เป็นไร เพราะอย่างไรก็ตามเขาก็ออกอากาศไม่พร้อมกันนะคะ เพราะว่าเจ้าภาพเดียวกันก็คือ Tencent Video นั่นเองนะคะ <laughs> ณ จุดนี้นะคะ ก็ดีใจกับคุณจางว่านอี้ด้วยนะคะ ได้ดีลที่ดีมากๆเลยนะคะ ได้โอกาสนะคะ ที่จะเป็นพระเอกในซีรีส์หลายๆเรื่องของทาง Tencent Video นะคะ พวกเราจะได้เห็นหน้าของคุณจางว่านอี้เนี่ยน่าจะตลอดทั้งปีเช่นเดียวกันนะคะ หวานว่ามากสุดไม่ต่ำกว่า สี่ เรื่องนะคะ ถ้าเกิด on air on air นะคะ ผลงานของคุณจางว่านอี้อย่างปีที่แล้วที่ผ่านมานี่นะคะ ก็ สี่ เรื่องเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ คือตอนนี้ได้รับความสนับสนุนเป็นอย่างมากสำหรับคุณจางว่านอี้ค่ะ ดีใจด้วยจริงๆนะคะ กับความพยายามของของจางว่านอี้มาถึงจุดนี้แล้วนะคะในเรื่องนี้นะคะ The Rise of Ning เนี่ยมีอะไรที่เป็นที่กังวลไหมนะคะ ชาวชาวเน็ตจีนเขากังวลในเรื่องของน้องเหรินหมินนะคะ เพราะว่า ในกรณีที่น้องเขาเคยมีผลงานร่วมกับคุณเสี่ยวจ้านมานะคะ แล้วในเรื่องนั้นเนี่ยก็มีคนพูดถึงนะคะ เป็นการพูดถึงในแง่ลบนะคะ ในเรื่องของหน้าตาแล้วก็ความสวยของน้องรันหมิ่นนั่นเองนะคะ เพราะว่าเรื่องนั้นน้องเขาอาจจะเป็นเพราะว่าแสดงคู่กับเสี่ยวจ้านของพวกเราด้วยนะคะ <laughs> ก็ยากนิดนึง เพราะว่าเสี่ยวจ้านนั้นเป็นผู้ชายที่บอกไม่ถูกทั้งหล่อทั้งสวย คือ คือเขาเป็นคนแบบ คือเสี่ยวจ้าน perfect เอาง่ายๆ มันก็เลยทำให้รันหมิ่นนะคะ ที่ต้องมาประกบกับรุ่นพี่นะคะ ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีแฟนคลับหนาแน่นอยู่แล้วก็ ก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเรามองด้วยใจเป็นกลางเนี่ย น้องรันหมิ่นเธอก็สวยมากๆเช่นเดียวกันนะคะ แล้วใน ในการแต่งตัวนะคะ แต่งกายของเรื่องนี้ The Rise of Ning มันก็มีความ มีความที่เอาเหมือนกับว่าจุดเด่นของน้องเขานะคะ ออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรงผม แล้วก็จะได้เห็นนะคะ ว่ามันเข้ากับหน้าแล้วก็ดวงตาที่กลมโตของน้องเขานะคะ ก็ทำให้มีความอ่อนโยนมากยิ่งขึ้นนะคะ กว่าตอนที่เอ่อเสื้อผ้าหน้าผมในเรื่องของลำนำกระดูกหยกณตอนนั้นนะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าละครเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ชอบอ่านนิยายออนไลน์ภาษาอังกฤษก็ไปค้นหาคำว่า The First Assistant Training Manual ค่ะ อันนี้เป็นชื่อนะคะ ชื่อนิยายภาษาอังกฤษของเรื่องนี้แหละ <laughs> ของเรื่อง The Rise of Ning นะคะ โอ้โห ชื่อมันไปคนละทางเลย เพราะฉะนั้นก็จะมีเพื่อนๆหลายๆท่านที่หานิยายอ่านกันไม่เจอนะคะ สำหรับผู้ที่แต่งก็คือคุณหวนฐานนั่นเองนะคะ ก็บอกเล่าเรื่องราวค่ะของลั่วอี้หนิงนะคะ ซึ่งเป็นบุตรีของตระกูลลั่วค่ะ ซึ่งนะคะก็เป็นเรื่องราวของการเหมือนกับฟื้นใหม่เกิดใหม่นะคะ <laughs> ฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาใหม่ เพื่อแลกเปลี่ยนชะตากรรมนะคะ ที่เคยเคยประสบมาของตัวนางเองค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็พอฟื้นขึ้นมาแล้วนางก็ร่วมมือนะคะ ร่วมมือกับกับคนในตระกูลนั่นแหละค่ะ ก็เหมือนกับน้องชายเนาะ มีศักดิ์เป็นเหมือนกับน้องชายนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน หลัวเซินหยวนผู้เปี่ยมไปด้วยความชอบธรรมนะคะ ที่จะนำมาต่อสู้กับสามีเก่าในชาติที่แล้วของนางเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มาเปิดเผยความจริงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตนะคะนวนิยายนะคะ ก็จะเป็นธีมของการฟื้นคืนชีพ การเกิดใหม่อะไรขึ้นมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในจุดนี้ก็ไม่แน่ใจว่าในละครเราจะได้เห็นไหมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการได้รู้เรื่องราวรายละเอียดในนิยายก็ถือว่าเป็นกำไรมากๆนะคะ กับการที่จะมาดูซีรีส์ให้เกิดความสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นเรื่องการเล่าเรื่องนะคะของเล่ลักวังคุณหนิงเนาะก็เป็นเรื่องของการมีโอกาสได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ทางไอชีอีนั้นเขาก็ทำมา ทำมาได้แบบลื่นไหลอะเนาะก็คงอย่างนั้นก็ยังผ่านมาได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่อง The Rise of Ning ก็คงไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการดัดแปลงณจุดนี้ให้ให้ on air ได้นะคะ ละครเรื่องนี้จะผสมผสานองค์ประกอบต่างๆเข้าด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวทางการเมืองก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะคะ เรื่องราวการเมืองหมายถึงราชสำนักนะเพื่อนๆ แล้วก็มีเรื่องราวของความความรักความเกลียด แล้วก็มีแผนการนะคะ เล่ห์เหลี่ยมในการที่จะแย่งชิงอำนาจในราชสำนักค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่มีความเข้มข้นในตัวของนวนิยายต้นฉบับนะคะ บทบาทนะคะที่จางว่านอี้เนี่ยรับเป็นตัวละครหลัวเซินหยวนเนี่ยนะคะ ก็ ถือได้ว่าจะมีบทบาทแตกต่างจากเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์อย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้เนาะในเรื่อง The Rise of Ning นะคะ เขานั้นได้รับการปฏิบัติจากครอบครัวอย่างเย็นชานะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขานั้นจะเป็นบัณฑิตที่ที่ไร้เดียงสาดูเหมือนนะดูเหมือนแต่อย่างไรก็ตามเขาเป็นคนที่ฉลาดมากนะคะ แล้วเขาก็เป็นผู้ที่รักความยุติธรรมค่ะ มีจิตวิญญาณของการเป็นวีรชนอันสุดๆเลยนะคะ คนเดียวนะคะที่มอบเหมือนกับออรอยยิ้มแล้วก็ความอบอุ่นนะคะ แล้วก็ความสบายใจให้กับตัวของตัวละครพระเอกของพวกเราลั่วเซินหยวนเนี่ยก็คือลั่วอี้หนิงนั่นเองนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็เลยทำให้เขานั้นยินดีที่จะช่วยสนับสนุนนะคะลั่วอี้หนิงในทุกๆเรื่องเลยค่ะ เขานั้นยินดีที่จะทำงานอย่างหนักนะคะ แล้วก็ ยินดีที่จะต้องแบบว่าเออไปให้ถึงในจุดที่ต้องเข้าไปเป็น แบบขุนนางนะคะที่มีตำแหน่งยิ่งใหญ่ในราชสำนักให้ได้นะคะ เขาก็เลยมีคะแนนสอบที่ที่โดดเด่นมากๆค่ะ และเขานั้นก็เหมือนกับว่าเป็นเสนาบดีนะคะที่มีตำแหน่งใหญ่โตในที่สุดค่ะ แล้วนอกเหนือจากเรื่องราวชีวิตที่สร้างแรงบันดาลใจแบบนี้แล้วนะคะ ประสบการณ์นะคะทางด้านอารมณ์ของตัวละครหลัวเซินหยวนแล้วก็หลัวอี้หนิงนะคะ ในละครก็ยังมีการหักมุม แล้วก็มีความพลิกผันไปมาอีกด้วยนะคะ ก็มันเป็นเสน่ห์อยู่ในนิยายนะคะ เพราะฉะนั้นในละครก็คงไม่ตัดไฮไลท์แบบนี้ออกมานะคะ ทีนี้ค่ะตัวละครที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะคะ มาพูดถึงนะคะคุณจือซากันบ้างนะคะ เขานั้นนะคะเป็นนักแสดงที่หน้าตาเข้มมากแล้วก็มีความหล่อนะคะ เขาแสดงมาแล้วหลายๆเรื่องพวกเราก็ชอบเขาเอาจริงๆเพราะหล่อนะคะ <laughs> หล่อแล้วก็แสดงดีค่ะ ในเรื่องนี้นะคะเขานั้นก็จะมารับบทนะคะเป็นลู่เจียฉีนะคะ เรียกว่าเป็นเป็นพระรองแล้วกันค่ะ เป็นคนที่มีความทรงพลังมีอำนาจนะคะ แล้วก็หล่อเหลาแน่นอน แล้วก็เป็นผู้ที่มีความซื่อตรงด้วยนะคะ ก็ดูจากไอ้ภาพโปสเตอร์ภาพนิ่งแล้วก็สัมผัสได้ว่าตัวละครตัวนี้นะคะมาอีกแล้วนะคะ พระรองครองใจต้องมาแน่ๆเลยนะคะ ก็แน่นอนว่าคำว่าพระรองนี้มันมักจะมาพร้อมกับคำว่านกนะคะ ก็คืออกหักนั่นเองค่ะ ลู่เจียชีของพวกเรานั้นก็ต้องการพวกเราดูแลเขาเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเขานั้นจะอกหักจากนางเอกอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แฟนๆนิยายรักเขามากเลยนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะพอละครออกอากาศนะคะพวกเราจะต้องจับจ้องไปที่ลู่เจียฉีอย่างดีเลยนะคะเพราะเราจะต้องดูแลพระรองคนนี้ค่ะเขาเป็นคนดีมากๆเลยนะคะทีนี้นะคะในการกลับชาติมาเกิดเป็นครั้งแรกนะคะเขานั้นเป็นคู่หูนะคะของลั่วอี้หนิงค่ะนางเอกของพวกเรานะคะแม้ว่าเขาจะมีความทะเยอทะยานแต่เขานั้นนะคะก็ได้รับแรงบันดาลใจจากความคาดหวังนะคะจากการที่จะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับนางเอกคือเขาก็ทำเพื่อนางเอกนะคะทีนี้เมื่อนางเอกไปอยู่ห่างๆแล้วนะคะเนื่องจากว่าถูกใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็อยู่ในสภาวะที่ที่แบบลำบากนางเอกลำบากนะคะเขาก็เก็บช่วงเวลาที่สวยงามทั้งหมดนะคะที่มีกับกับลั่วอี้หนิงกับนางเอกของกับกับนางเอกอะเพราะเขารักนางเอกนะคะเขาเก็บเอาไว้ในใจเงียบๆเลยนะคะดังนั้นภาพที่นางเอกของพวกเราจำได้เนี่ยก็จำได้แค่เพียงว่าคนคนนี้นะคะพระรองคนนี้คือต่อสู้เพื่ออำนาจแล้วก็ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตามนะคะก็คือก็คือเป็นผู้ที่ที่ไม่ไม่ดีในสายตาของนางเอกของพวกเรานะคะแต่จริงแล้วอุ้ยแต่นะถ้าเล่าไปเดี๋ยวก็รู้หมดสิใช่ไหมล่ะเดี๋ยวรอก่อนเนาะ <laughs> ก็เป็นว่านะคะนางเอกของพวกเราไม่ได้เห็นในมุมที่ที่ผู้ชายคนนี้ทำเพื่อนางนั่นเองค่ะก็เลยทำให้นางนั้นนะคะติดอกติดใจอยู่แล้วก็จำได้แต่ภาพที่นางเข้าใจว่ามันถูกต้องค่ะทีนี้พอชาติที่สองนะคะเพื่อที่จะช่วยนางเอกให้เข้าไปในวังเนี่ยเขาจึงยอมสละตัวตนของเขานะคะแล้วก็ถือว่านางนั้นเป็นลูกสาวบุญธรรมค่ะแต่น่าเสียดายที่จุดจบของทั้งสองก็ถูกกำหนดให้เป็นโศกนาฏกรรมนะคะเอาละค่ะพอหอมปากหอมคอนะคะสำหรับ The Rise of Ning ก็เดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปนะคะจะได้ออนแอร์ในช่วงไหนเดี๋ยวถ้ามีข่าวเดี๋ยวหวานจะมาอัปเดตนะคะมาอัปเดตข่าวให้หลายๆท่านที่สนใจได้รู้กันนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนาะก็ให้กำลังใจละกันนะคะดาราค่ะที่โดนโจมตีอย่างน้องเหรินหมินนะคะก็คำที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะยกตัวอย่างให้ฟังเช่นก็จะมีชาวเน็ตกลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งก็น่าจะเป็น hater ของของน้องนะคะก็บอกว่าคือหน้าตานะคะการแต่งหน้าแต่งตาเนี่ยของเหรินหมินนะคะแต่งออกมาอย่างไรก็เหมือนกับสาวชายนะคะไม่มีความแตกต่างอันนี้ก็ถือว่าเป็นคำพูดที่รุนแรงนะคะก็เอาเป็นว่าอืมเราก็รอดูแล้วกันนะคะน้องเรินหมินต้องทำได้แน่นอนค่ะแล้วก็ในสายตาของแอดวานน้องเรินหมินก็สวยมากนะคะโดยเฉพาะตอนนี้ก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยนะคะเอาละค่ะมีท่านใดนะคะคิดเห็นเป็นประการใดนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดวานได้เนาะแล้วใครรอดูละครเรื่องนี้อยู่บ้างเอ่ยนะคะยกมือขึ้นเดี๋ยวเราดูเป็นเพื่อนกันนะคะดูไปพร้อมๆกันตอนที่ออนแอร์ค่ะหวานลาไปก่อนนะมีความสุขกันมากๆสวัสดีค่ะ